ทุเรียนใบเหลืองแบบนี้นี่ขาดธาตุอาหาร ฉีดให้เปียกที่สุด สิบ วันเรามาฉีดอีกรอบนึง ไม่เกิน สาม รอบใบออกมาใหม่เนี่ยจะเขียวจะไม่เหลืองแบบนี้นะครับ ผลของการใช้ปานินแม็กบวกหัวเชื้อ ไม่ใช่ใบแก่นะครับ ใบเหลืองใบที่ออกมาใหม่ แทงยอดออกมาใหม่ก็เกิดใบเหลือง เดี๋ยวจะให้น้องไปดูเลยว่าทุกใบเหลืองแบบนี้ พอเรามาใช้ปานินแม็กบวกหัวเชื้อปานินนี่นะครับ ใบจะเริ่มกลับมาแบบนี้นะครับ ใบออกใหม่ก็จะเป็นลักษณะสีฟื้นขึ้นมาแบบนี้นะครับกลุ่มที่ออกใหม่จะเป็นใบแบบนี้นะครับนี่คือกลุ่มที่ออกใหม่นะครับใบจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับจะเห็นว่ามีความแตกต่างนะครับผมเสนอแนะอย่างหนึ่งนะครับผมแนะนำปลูกเพิ่มอีกหนึ่งต้นให้กลายเป็นทุเรียนต้นคู่แล้วดูแลรักษาไปแต่ผมแนะนำว่าถ้าต้นใหม่มันสวยขึ้นต้นนี้ต้องทิ้งเพราะรักษาหายแต่ยังโตช้ากว่าเขาอีกจะส่งผลตอนเก็บผลผลิตสี่ปีไม่ได้ผลผลิตแต่ต้นนี้น่าจะหกปีเจ็ดปีต้นนี้ถ้าอยากจะรักษาต่อก็ปานินแม็กหัวเชื้อหนึ่งซองน้ำยี่สิบลิตรฉีดทุกสิบวันฉีดไปเรื่อยๆนะครับ